สวัสดีเด็กๆนะคะ ในเช้าวันศุกร์นะคะ มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ เด็กๆคนไหนที่เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะคะ วันนี้คุณครูนะคะ ครูเมย์คนเดิมนะคะทำตัวเข้มๆหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงของการทวงงานเด็ก ๆ นั่นเองนะคะวิธีการเข้าไปตรวจสอบงานนะคะ เข้าไปที่หน้าเว็บหน้าเบราว์เซอร์อะไรก็ได้นะคะ เพียงแค่เด็กๆพิมพ์เข้าไปว่าอ่า b อันนี้ทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ bit dot ly นะคะ แล้วก็ slash ตามด้วย math เห็นไหมเอ่ยคุณครูเคย search แล้วมันก็จะขึ้นให้เลยนะคะ ไปตามให้เพื่อนๆมาส่งงานด้วยนะคะ ลิงก์นี้นะคะเด็กๆคุณครูนะคะเดี๋ยวจะส่งให้ผู้ปกครองด้วยเพื่อเป็นการช่วยกระตุ้นเด็กๆเนาะ วันนี้นะคะใน Google Meet นะคะ คุณครูมีกิจกรรมที่มาฝึกทักษะในการตีความหมายของโจทย์นั่นเอง เพื่อที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของ โจทย์ปัญหานะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ วิธีการเล่นนะคะ กติกาในการเล่นเกม เกมทายคำถามตามหาสิ่งของแน่นอนค่ะก็จะต้องมีการคิดก่อนว่าสิ่งของนั้นคืออะไรแล้วเราก็จะต้องต้องออกตามหาของสิ่งนั้นในบ้านเราให้เจอด้วยนะคะกติกาคือให้ทายคำตอบต่อไปนี้นะคะ เมื่อรู้คำตอบแล้วให้ไปหาสิ่งของจากคำตอบนั้น แต่นี้คุณครูในช่องทางของ Facebook Live นะคะ คุณครูขออนุญาตแค่พิมพ์คำตอบมาก่อนเนาะ แต่ถ้าใน Google Meet รับรองนะคะว่ามันมากๆเลยนะคะคำถามแรกนะคะ อะไรเอ่ยนอนอยู่ดีๆ คนชอบบี้ขี้เล็ด บี้แล้วยังโดนเช็ดบ่นว่าเผ็ด แต่ใช้ได้คืออะไรคะอ่าคืออะไรไหนลองตอบมาสิว่าสิ่งของสิ่งนี้เนี่ยคืออะไรเราวิเคราะห์ซินอนอยู่ดีๆ มีคนมาบีบขี้เล็ด บีบแล้วยังโดนเช็ดบ่นว่าเผ็ดแต่ใช้ได้คืออะไรจบลูกปลาตอบว่าพริกนะคะ น้ำตอบว่าพริกอ้าวยังไม่ใช่นะคะอ้าวลองอ่ะคุณครูใบ้ให้นะคะ ช่วยนิดนึงนะสำหรับข้อแรก อ่ะ สำหรับข้อแรกขอใบ้ให้ว่าเป็นสิ่งของที่อยู่ในห้องน้ำนะคะ ยาสีฟันอ่ามีคนตอบถูกแล้วนะคะว่ายาสีฟันนะคะ แล้วก็มีลิฟตอบว่ายาสีฟันใบเตยตอบว่ายาสีฟันปันปันตอบว่าสบู่นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือยาสีฟันนั่นเองนะคะ แต่ถ้าในช่องทางของเอ่อ Google Meet นะคะ เด็กๆจะต้องพอรู้คำตอบแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องวิ่งไปหาสิ่งของสิ่งนั้นเลยนะคะเลยนะคะก็คือยาสีฟันนั่นเองนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราจะเข้า Google Meet นะคะ เดี๋ยวตอนนี้คุณครูจะขึ้นรหัสให้นะคะ โอเคนะคะ อ่าเด็กๆเห็นลิงก์แล้วหรือยังเอ่ย อยู่ในช่องทางของ Facebook Live นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ตามเข้าไปในในรหัสนะคะ ที่อยู่ในหน้าจอ ทางซ้ายมุมด้านล่างนะคะ หรือว่าจะเข้าจากลิงก์ก็ได้นะคะ ที่ครูแปะไว้ให้นะคะ เข้ามาแล้วนะลูกคนที่อยู่ใน Google Meet นะ เด็กๆอาจจะไปแอบหาของมาเตรียมไว้ก็ได้นะคะ ว่าของที่คุณครูจะให้หาเนี่ยมันคืออะไร บอกเลยนะคะ ว่าเด็กๆคาดไม่ถึงแน่นอนนะเดี๋ยวนะคะเด็กๆครูขออนุญาตปิดช่องทางของ Facebook Live นะคะมาพร้อมนะคะ
เดี๋ยวมาครับแป๊บนึงยังไม่พร้อมครับ
เอา ที่หน้าจอคำถามให้ดูสำหรับใครที่ฟังไม่ทันนะคะเกมของเรานะคะ เกมนี้นะคะ เป็นการฝึกวิเคราะห์แสดงว่าเด็กๆจะต้องตั้งสติก่อนนะคะพร้อมแล้วนะคะ
พร้อมแล้วครับ
คำถามข้อที่หนึ่งอะไรเอ่ยเดินได้ดีถ้าหยุดต้องตายทันที
อะไร ใบใบค่ะ
ไปเริ่มหาค่ะ
ใบ
ต้องการคำใบ้ไหมคะ
อะไรอ่ะ ต้องการค่ะขอขอ
เอาต้องการต้องการ
ขอ
ขอใบ้ครับ
เอ่อคำใบ้คือ
ขอคำให้มา
คำใบ้คือมีอยู่ในบ้านของทุกคน ถ้าไม่มีเนี่ยจะไม่รู้เลยว่า
นาฬิกา
แมวเหรอครู
ให้บอกว่าแมวใช่ค่ะมีอยู่ในบ้านของทุกคนนะคะ
ก็ไม่เคยได้
ไม่สีฟันหรอ ง่ายมาก
เดินได้มันก็ต้องเดินได้ดิครู
ชนเลยหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะนับถอยหลังแล้วนะคะ
บอกบริเวณได้ไหม บอกบริเวณได้ไหมคุณหรือจะอะไร
อ่าใครที่ได้คำตอบและมีสิ่งของแล้วนะคะ ให้ชูมือไว้นะคะ เพื่อที่จะได้เห็น
ที่บอก
อ่ากดเครื่องหมายชูมือ
ที่อยู่ในไหน
โอ้ไม่ชัวร์กัน
ไม่ชัวร์กัน
นึกไม่ออก
อยู่ในที่ไหน
เอามีคนได้แล้วใกล้แล้วนะจะนับถอยหลังแล้วนะ
หนูว่าอันนี้ชัวร์เลยหนูคำตอบเดิม
จะนับถอยหลังแล้วนะคะ จะเริ่มแล้วนะคะสิบ เก้า
แม่
แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์คำตอบคือ
อ๋อนาฬิกา
นาฬิกา เพราะว่าถ้าหยุดเดินก็คือตายเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะข้อนี้ถือว่ายังไม่คิดคะแนนแล้วกันเป็นการ
ครู
warm นะคะ เป็นการ warm
อยู่ตรงนั้นนะครูนาฬิกา
เป็นการ warm ไปก่อนนะคะข้อต่อไป กินอะไรสักครั้งต้องถ่างขาอ้าปาก เอาเริ่มหาค่ะ
นึกไม่ออก
ของในครัวแน่เลย
เร็วค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะ
หาใบให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ บอกแค่ว่าเป็นของมีคม
อ่ะว่าแล้ว
ของมีคมนะคะ เป็นของมีคม นับถอยหลังแล้วนะจะนับถอยหลังแล้วนะคะ เอาแค่สามพอคุณนับถอยหลังแค่สามพอนะ สาม สอง หนึ่ง
ได้เลยนะหนูเพียบ ช้อน
ศูนย์เฉลยนะคะ เฉลยที่ถูกต้องคือกรรไกรค่ะ อะไรเอ่ยมีปากไม่มีฟันกินข้าวทุกวันได้มากกว่าคน อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
ไม่มีปาก
มีปากไม่มีฟันช้อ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 นอันนี้ช้อนแน่ช้อนแน่
มีคนบอกใบ้ด้วยนะเด็กๆได้คำใบ้ไหมช้อนอาจจะยังไม่ถูกนะคะครูขอใบ้ให้ว่ามันคือเครื่องใช้ไฟฟ้า
หม้อข้าวหม้อข้าวหม้อข้าวค่ะ
อะไรนะ
หม้อข้าว
ข้าว
เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆมีคนไปวิ่งหาหม้อข้าวมาด้วยสุดยอดมาก
หม้อหุงข้าวค่ะ
เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆเฉลยนะคะคือหม้อหุงข้าวค่ะง่ายจังมีคนบอกง่ายจัง
หม้อหุงข้าวโอ๊ย โอ้โหเราก็ไม่คุยนะ
เด็กๆวิ่งเหนื่อยไหมวิ่งเหนื่อยไหม ตอนนี้คือสลาวุธกินข้าวอร่อยมากเลยนะก็คือกินข้าวแล้วก็ตอบอย่างเดียวไม่หาของเลยนะ คือไม่หาของเลย